ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ เรื่องค่า LDL สูงเนี่ยหลายคนกังวลใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าไอ้ตัวเลขสูงๆเนี่ยมันแปลว่าข้างในร่างกายเรามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย พร้อมกับแผนที่ทำตามได้จริง เพื่อให้หลอดเลือดของเรากลับมาแข็งแรงครับ สำหรับเนื้อหาในครั้งนี้เราจะไล่ดูกันไป 5 ส่วนหลักๆ เลยนะครับ เริ่มจาก LDL มันไปสร้างปัญหาได้ยังไง แล้วไขมันตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวร้าย จากนั้นก็มาดูแผนการกินแบบใหม่ๆ การปรับไลฟ์สไตล์ที่หลายคนมองข้าม และปิดท้ายด้วยสุดยอดอาหารที่ช่วยจัดการคราบ Plaque ในหลอดเลือดครับ ไปกันเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอ้ภาวะ LDL สูงเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไร คำถามที่น่าสนใจมากก็คือไอ้คอเลสเตอรอลตัวร้ายที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ ในใบรายงานผลเลือดนะครับ แต่มันกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ข้างในหลอดเลือดของเราคำถามคือมันทำอะไรกันแน่ มาดูที่กลไกหลักเลยนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ บนเซลล์ตับของเราเนี่ยมันมีเหมือนกับท่าเรือพิเศษอยู่เต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่าตัวรับ LDL หน้าที่ของมันก็คือคอยดึงคอเลสเตอรอล LDL ที่ลอยอยู่ในเลือดเนี่ยให้เข้ามาจอดเทียบท่าเพื่อเอาไปจัดการต่อ ทีนี้ลองคิดดูสิครับว่าถ้าจู่ๆท่าเรือพวกนี้มันหายไป หรือมีน้อยลงจะเกิดอะไรขึ้น ใช่เลยครับ มันก็จะเกิดภาวะรถติดครั้งใหญ่ในกระแสเลือดของเรานั่นเอง แล้วนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย มันมีไขมันอิ่มตัวบางชนิดที่เรากินเข้าไปนี่แหละ ที่มันดันไปส่งสัญญาณบอกตับว่า เฮ้ย ไม่ต้องสร้างท่าเรือเพิ่มแล้วนะลดลงไปเลย พอท่าเรือมันน้อยลง ไอ้เจ้า LDL ก็เลยไม่มีที่จอดครับ ก็เลยต้องลอยเคว้งคว้างอยู่ในกระแสเลือดของเรา ยิ่งลอยนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นครับ พอเรารู้แล้วว่าไขมันอิ่มตัวบางชนิดเป็นตัวการคำถามต่อไปก็คือ แล้วมันคือตัวไหนกันแน่ล่ะ ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาเปิดหน้ากากไขมันตัวปัญหากันครับ มาดูกันชัดๆในตารางนี้เลยนะครับ จะเห็นเลยว่าใครเป็นใคร สังเกต 3 ตัวบนนะครับ ปามิติก ไมริสติก แล้วก็ลอริก 3 ตัวนี้แหละครับ คือตัวการหลักที่ไปสั่งลดท่าเรือหรือตัวรับ LDL ของเรา แต่พอมองลงมาที่ตัวล่างๆ อย่างกรดสเตียริก หรือพวกไขมันไม่อิ่มตัวอย่างมูฟากับพูฟาแทบไม่มีผลอะไรเลย เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด และในบรรดาผู้ร้าย 3 ตัวนั้นนะครับ ตัวที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลย คือเจ้ากรดปามิติกหรือ C16 นี่แหละครับ เพราะว่ามันแฝงตัวอยู่ในอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวัน เยอะกว่าที่คิดเลยครับ และเจ้ากรดปามิติกนี่มันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง หลักๆเลยนะครับ 1. คือไขมันจากสัตว์บกตัวใหญ่ๆ เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อหมู 2. คือน้ำมันปาล์ม 3. คือผลิตภัณฑ์นมแบบไขมันเต็มส่วน นึกถึงเนย ชีส และสุดท้ายที่ต้องบอกว่าต้องกำจัดออกไปให้หมดเลยก็คือ พวกอาหารแปรรูปกับไขมันทรานส์ครับ โอเค เรารู้จักปัญหารู้จักผู้ร้ายกันไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือทางออกครับ ในส่วนนี้เราจะมาวางพิมพ์เขียวการกินแบบใหม่กันเลย นี่คือกลยุทธ์หลัก 5 ข้อที่เราจะทำตามกันนะครับ 1. ปรับมื้อเช้าใหม่หมดเลย ตัดน้ำตาลกับแป้งขัดขาวออกไปก่อน 2. เพิ่มโปรตีนจากพืชเข้าไป 3. แทนที่ไขมันตัวปัญหาด้วยไขมันดี 4. กินผักให้เยอะขึ้น ทั้งผักใบ ผักหัว ผักดอง และข้อสุดท้าย ออกกำลังกายแบบผสมผสาน ทั้ง weight training และ cardio ครับ มาเริ่มที่ฝั่งที่ต้องลดกันก่อนชัดๆเลยนะครับ ก็คือกลุ่มอาหารที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี่แหละ เนื้อสัตว์สี่ขาตัวใหญ่ๆ ผลิตภัณฑ์นมไขมันเต็มส่วน อย่างนมเนยชีส แล้วก็น้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์ม แล้วพวกไขมันแปรรูปกับไขมันทรานส์ครับ พอลดของที่ไม่ดีออกไปแล้ว เราก็ต้องหาของดีๆ มาเติมแทนที่ใช่ไหมครับ มาดูกันที่ฝั่งเพิ่มบ้าง นี่คือสิ่งที่เราอยากให้มีในจานมากขึ้นครับ โปรตีนพืชหมักอย่างเทมเป้ นัตโตะ เต้าหู้ หรือจะเป็นโปรตีนพืชแบบผงก็ได้ แล้วก็อาหารที่มีไฟเบอร์ละลายน้ำเยอะๆ และที่ขาดไม่ได้เลยคือไขมันดีๆ จากน้ำมันมะกอกอะโวคาโด หรือพวกถั่วต่างๆ ครับ แล้วเรื่องสัดส่วนโปรตีนก็น่าสนใจนะครับ คือมันปรับได้ตามสภาพร่างกายสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกิน อาจจะเริ่มที่สัดส่วนโปรตีนสัตว์ 70 ต่อโปรตีนพืช 30 แต่ถ้าใครที่ฟิตอยู่แล้วอาจจะปรับเป็น 50-50 ไปเลยก็ได้ เหตุผลก็เพราะว่าการเพิ่มโปรตีนพืชนี่แหละครับ มันไปช่วยให้ตับของเราสร้างท่าเรือหรือตัวรับ LDL ได้ดีขึ้นนั่นเอง เรื่องกินนี่สำคัญมากครับ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องนะ ในส่วนที่ 4 นี้เราจะมาดูกันต่อว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราเนี่ย มันส่งผลกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง มีอีกเรื่องที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความเครียด ฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเนี่ยแหละครับ มันมีผลโดยตรงกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดของเราเลย โดยเฉพาะช่วงเช้าหลังตื่นนอน ดังนั้นการจัดการเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งกุญแจดอกสำคัญเลยครับ แล้วจะจัดการมันยังไง ลองปรับกิจวัตรตอนเช้าตามนี้ดูนะครับ ทำง่ายๆเลย ตื่นมาปุ๊บ คิดเรื่องดีๆก่อน ออกไปรับแดดอ่อนๆยามเช้า ขยับตัวออกกำลังกายเบาๆก่อนกินมื้อแรก แล้วก็ลองยืดเวลามื้อแรกออกไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงที่เรียกว่า dry fast นั่นแหละครับ และที่สำคัญมากๆคือ มื้อแรกของวันต้องไม่มีคาร์บกับน้ำตาลครับ เอาละครับเดินทางมาถึงสู่สุดท้ายกันแล้ว ในส่วนนี้เราจะมาแนะนำทีมซูเปอร์ฮีโร่ครับ เป็นสุดยอดอาหารและสารอาหารที่จะมาช่วยดูแลหลอดเลือดของเราเป็นพิเศษเลย ในทีมนี้มีใครบ้าง ก็จะมีอะลิซินจากกระเทียมสดหรือกระเทียมดอง ตัวนี้ช่วยให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่น วิตามิน K2 จากนัตโตะ เทมเป้ มิโซะ ช่วยจัดการแคลเซียมไม่ให้ไปเกาะผิดที่ผิดทาง โพแทสเซียมจากผักใบเขียว ผักหัวต่างๆ พาเพนจากมะละกอดิบ หรือจะเป็นโอเมก้า 3 จากน้ำมันตับปลาหรือถั่วดาวอินคา ทั้งหมดนี้คือทีมเสริมทัพชั้นดีเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดู checklist ประจำวันนี้เป็นไอเดียก็ได้ครับ ในแต่ละวันลองตั้งเป้าดูว่าเรากินผักใบผักหัวได้ 3-5 ส่วนไหม มีมะนาวสัก 1-2 ลูก กระเทียมสดสัก 5 กรัม คาเคาดิบสัก 5-10 กรัม แล้วก็ใช้น้ำมันดีๆ อย่างน้ำมันมะกอกอะโวคาโดสัก 3-4 ช้อนโต๊ะ แค่นี้ก็เหมือนเราได้สร้างกรอบป้องกันให้หลอดเลือดทุกวันแล้วครับ พอได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ เราพร้อมที่จะเริ่มก้าวแรกเพื่อสุขภาพหัวใจที่ดีขึ้นกันหรือยังครับ ไม่ต้องทำทั้งหมดทีเดียวนะครับ แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆในวันนี้ มันสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้เลย สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งครับว่า พลังในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพของเราเนี่ย มันอยู่ในมือเราเองนี่แหละครับ เพราะอาหารมื้อต่อไป อาจจะเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเราก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะกังวลอยู่ คือเรื่องคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ LDL เจ้า LDL ตัวนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวกับเรื่องลิ่มเลือด หรือว่าคราบไขมันในหลอดเลือดที่เรียกว่า plaque ยังไงบ้าง วันนี้เรามีข้อมูลจากคู่มือปรับอาหารลด LDL ลิ่มเลือดและ plaque แล้วก็มีงานวิจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องมาลองแกะดูกันค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกของ LDL ให้มันชัดขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็สกัดเอาวิธีปฏิบัติจริง ๆ ที่เราเอาไปปรับใช้ได้เลย ทั้งเรื่องกินเรื่องปรับพฤติกรรม เพื่อให้หลอดเลือดเราสุขภาพดีขึ้นนะคะคำถามที่อยากชวนคิดตามกันไปก่อนเลยคือ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเอ๊ะบางคนก็ดูแข็งแรงดีนะ แต่ทำไมค่า LDL สูงจัง แล้วไขมันที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันเนี่ยตัวไหนกันแน่ที่มันส่งผลเยอะที่สุดคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญเลยคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าไขมันแต่ละชนิดเนี่ยมันส่งผลกับร่างกายเราไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลต่อตัวเขาเรียกว่าประตูรับ LDL ที่ตับหรือว่า LDL receptors นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นกลไกหลักเลยที่ร่างกายใช้กำจัด LDL ออกจากเลือดของเรา
อ๋อค่ะ ประตูรับ LDL ที่ตับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวที่คนพูดถึงบ่อยๆ ก่อนเลยนะคะ ผู้ต้องสงสัยอันดับต้นๆ ไขมันอิ่มตัวหรือ saturated fat เนี่ยค่ะ แหล่งที่มาก็คุ้นๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมก็พวกน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์มกะทิ
ใช่ค่ะ หรือจากสัตว์ก็มีพวกไขมันจากเนื้อ นม เนย หรือว่าไข่แดง
ครับ
แต่ทีนี้ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันเจาะลึกลงไปกว่านั้นอีกค่ะ คือบอกว่าไขมันอิ่มตัวจากสัตว์บก โดยเฉพาะส่วนที่เป็นไขมันหรือน้ำมันจากสัตว์บกเนี่ย ดูจะมีผลกับ LDL มากเป็นพิเศษเลย
อืม ครับ
แล้วในกลุ่มนี้เองก็ยังมีกรดไขมันสายยาวหรือ long chain fatty acid บางตัวที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ คือมีกรดลอริก 42 กรดไมริสติก 44 แล้วก็ตัวที่ข้อมูลเน้นมากๆ เลยคือกรดปามิติก 46 ค่ะ
ครับ ตัว C16 นี่สำคัญ
ค่ะ จุดที่แบบว่าน่าสนใจมากๆก็คือ ข้อมูลบอกว่าเจ้า C16 เนี่ย ที่เจอเยอะๆในไขมันสัตว์บก อย่างวัวอย่างหมูหรือน้ำมันปาล์มด้วย
ใช่ครับ น้ำมันปาล์มก็มีเยอะ
มันมีผลมากที่สุดเลยเหรอคะ กับการเพิ่ม LDL
ครับ ถือว่า เป็นตัวหลักตัวหนึ่งที่ส่งผลชัดเจน
ถึงขั้นแนะนำว่าถ้าจะลด LDL จริง ๆ จัง ๆ คือควรงดตัวนี้ไปก่อนเลย
ในช่วงแรกๆของการปรับพฤติกรรมก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ
ค่ะ แล้วทำไมมันถึงส่งผลร้ายกาจขนาดนั้นล่ะคะ กลไกมันคืออะไร พอจะอธิบายให้ฟังง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ กลไกมันน่าสนใจตรงนี้ครับ คือต้องบอกก่อนว่าในคนบางกลุ่มนะครับ ไม่ใช่ทุกคน พอเรากินกรดไขมันอิ่มตัวสายยาวพวกนี้เข้าไป โดยเฉพาะ C16 ที่ว่าเนี่ย ร่างกายของบางคนจะส่งสัญญาณไปที่DNA ในเซลล์ตับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง หรือที่เรียกว่า gene expression นะครับ ผลก็คือตับจะสร้างประตูรับ LDL หรือ LDL receptors ที่ผิวเซลล์ตับเนี่ยน้อยลง
อ๋อ คือเหมือนปกติมีประตูเยอะๆ ไว้คอยดึง LDL ออกจากเลือด
ใช่ครับ ลองนึกภาพเหมือนตับมีท่าเทียบเรือเยอะๆ ไว้คอยดึงเรือขนส่งคอเลสเตอรอลหรือ LDL ออกจากกระแสเลือด
ค่ะ
พอเรากิน C16 เข้าไปเยอะๆ ในบางคนนะครับ มันเหมือนไปสั่งให้ตับลดการสร้างท่าเทียบเรือลง
เข้าใจแล้วค่ะ
พอท่าเทียบเรือน้อยลง เรือ LDL มันก็เลยต้องลอยอยู่ในกระแสเลือดนานขึ้น อาจจะ 5-7 วัน หรือมากกว่านั้น แทนที่จะถูกตับดึงไปจัดการเร็ว
อืม
ๆ การที่มันค้างอยู่ในเลือดนานๆนี้แหละครับ คือความเสี่ยงที่ทำให้ไขมันพวกนี้มีโอกาสไปเกาะตามผนังหลอดเลือดได้ง่ายขึ้น จนอาจจะเกิดเป็นโรคหลอดเลือดแข็ง หรือ ASCVD ตามมาได้
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ การที่มันค้างนานๆเนี่ย
ครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็มีข้อยกเว้นนะครับ คือไม่ใช่ว่าไขมันอิ่มตัวทุกตัวจะเหมือนกันหมด มันมีกรดไขมันอิ่มตัวอีกตัว คือกรดสตีริกหรือ C18
C18 นะคะ
ครับ ตัวนี้จะพบในพวกโกโก้ เนยโกโก้ หรือไขมันจากสัตว์ปีกสัตว์น้ำบางชนิด ตัว C18 เนี่ยกลับไม่มีผลไปลดจำนวน LDL receptor เหมือนที่ C16 ทำ
อ้าว จริงเหรอคะ ต่างกันเลย
ครับผม แล้วก็เช่นเดียวกัน พวกไขมันดีอย่างไขมันไม่อิ่มตัว ทั้งเชิงเดี่ยว MUFA ที่อยู่ในน้ำมันมะกอกอะโวคาโด หรือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน PUFA อย่างในน้ำมันปลา น้ำมันพืชต่างๆ พวกนี้ก็ไม่ได้มีผลไปลดจำนวน LDL receptor ครับ
โอ้โห อันนี้คือจุดสำคัญมากเลยนะคะ แสดงว่าเราจะเหมารวมว่าไขมันอิ่มตัวไม่ดีทั้งหมดไม่ได้แล้ว ต้องดูละเอียดลงไปถึงชนิดของกรดไขมันเลยว่าเป็น 46 หรือ 48 เพราะผลมันต่างกันชัดเจนมาก
ถูกต้องครับ การเลือกกินจึงสำคัญมากครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องไขมันตัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษแล้ว แนวทางการปรับอาหารเพื่อจะลด LDL จริง ๆ โดยเฉพาะตัว LDL particle หรือ ApoB ที่เขาบอกว่าเป็นตัวบ่งชี้จำนวนอนุภาค LDL เนี่ย ตามคำแนะนำที่อ้างอิงจากสมาคมแพทย์โรคหัวใจสหรัฐ เขามีหลักการกว้างๆอยู่ 2 ข้อใช่ไหมคะ
ครับ หลักๆก็คือ 1. ลดโปรตีนจากสัตว์ลง แล้วก็เพิ่มโปรตีนจากพืชเข้าไปแทน
ค่ะ พวกเทมเพ่นัตโตะ ถั่วต่างๆ หรือโปรตีนผงจากพืช แล้วก็เน้นกินใยอาหารเยอะ
ใช่ครับ ข้อ 2 ก็คือ ลดไขมันอิ่มตัว โดยเฉพาะตัว C16 ที่เราคุยกันไป แล้วก็แทนที่ด้วยไขมันไม่อิ่มตัว UFA PUFA พวกนั้น
ๆ ค่ะ ประเด็นเรื่องโปรตีนนี่ก็น่าสนใจนะคะ การที่เราลดโปรตีนสัตว์แล้วหันไปเน้นโปรตีนจากพืชมากขึ้นเนี่ย มันจะมาช่วยเรื่อง LDL ได้ยังไงคะ แล้วเราต้องเลือกแบบไหนปริมาณแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดีคะ
ครับ การเพิ่มสัดส่วนโปรตีนจากพืชนี่มีข้อดีหลายอย่างเลยครับที่เกี่ยวกับ LDL อย่างแรกเลยคือโปรตีนพืชมักจะมาพร้อมกับใยอาหาร แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลโดยตรงเหมือนในสัตว์
อืม ค่ะ
อย่างที่ 2 คือโปรตีนพืชบางชนิดเนี่ยมีผลกระตุ้นอินซูลินน้อยกว่าโปรตีนจากสัตว์บางอย่าง ซึ่งอันเนี้ยจะช่วยเรื่องสมดุลฮอร์โมนโดยรวม
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ มีข้อมูลว่าโปรตีนจากพืชบางชนิดเนี่ยอาจจะช่วยกระตุ้นให้ตับสร้าง LDL receptors หรือท่าเทียบเรือเพิ่มขึ้นได้ด้วย
อ๋อ ช่วยเพิ่มประตูรับ LDL เหรอคะ
ใช่ครับทำให้ตับสามารถดึง LDL ออกจากเลือดไปกำจัดได้ดีขึ้น แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกว่าอาจจะช่วยลดการสร้าง ApoB ที่ตับด้วย ซึ่ง ApoB ก็คือโปรตีนที่เป็นโครงสร้างหลักของอนุภาค LDL นั่นเองครับ
โห ดีหลายต่อเลยนะคะเนี่ย
ครับ ส่วนเรื่องปริมาณกับสัดส่วน ในข้อมูลก็มีguideline คร่าวๆไว้นะครับ เช่น ถ้าเป็นคนที่มีน้ำหนักเกิน อาจจะต้องการโปรตีนรวมๆแล้วประมาณ 20%ของพลังงานทั้งหมดต่อวัน โดยอาจจะเน้นผสมผสานกันไป อาจจะสัตว์สัก 70-80%พืชสัก 20-30%แล้วก็ร่วมกับการออกกำลังกายแบบ cardio zone 2 แต่ถ้าเป็นคนที่รูปร่างสมส่วนอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือว่าต้องการสร้างกล้ามเนื้อ อาจจะต้องการโปรตีนสูงขึ้นหน่อย เป็น 25-30%โดยอาจจะเพิ่มสัดส่วนโปรตีนจากพืชให้มากขึ้น เช่น สัตว์ 50-60%พืช 40-50%แล้วก็เน้นออกกำลังกายแบบ weight training หรือ HIIT ไป
อืม สัดส่วนก็ปรับตามเป้าหมายแต่ละคนนะคะ
ใช่ครับ แต่จุดสำคัญที่เน้นย้ำคือเรื่องคุณภาพแล้วก็ความหลากหลาย คือพยายามผสมผสานโปรตีนจากหลาย ๆ แหล่ง ทั้งจากพืชดี ๆ เช่น พวกถั่วหมัก อย่างนัตโตะ เทมเป้ หรือโปรตีนสกัดจากพืช เช่นดาวอินคา ถั่วลันเตา แล้วก็จากสัตว์ก็เลือกส่วนที่ไม่ติดมันมาก หรือเลือกเป็นปลา ก็จะได้กรดอะมิโนที่ครบถ้วนครับ
ค่ะ
แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ คือโปรตีนจากพืชหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันก็มีคาร์โบไฮเดรตปนมาด้วยเสมอ อาจจะต้องมองว่าเป็นแป้งในรูปโปรตีนก็ได้ ก็ต้องคำนึงถึงปริมาณ carb ตรงนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะ เป็นข้อควรระวังที่สำคัญเลยค่ะ ฟังดูแล้วการเลือกกินโปรตีนให้ดีให้หลากหลาย ควบคู่ไปกับการเลือกไขมันให้ถูกชนิด เลี่ยง C16 เพิ่ม MUFA PUFA แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มันเหมือนเป็นการปรับสมดุลร่างกายจากข้างในเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องลด LDL อย่างเดียว แต่ดูจะส่งผลดีไปถึงกล้ามเนื้อ ฮอร์โมน การเผาผลาญโดยรวมด้วย
ถูกต้องครับ เป็นการดูแลแบบองค์รวมเลย
ค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องไขมันกับโปรตีนแล้ว ยังมีสารอาหารหรือเทคนิคอื่นๆ อีกไหมคะ ที่ข้อมูลเขาเน้นว่าสำคัญกับสุขภาพหลอดเลือด อาจจะไม่ต้องไล่ทั้งหมดแต่ขอดึงตัวที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันสักหน่อยได้ไหมคะ ตัวแรกที่เห็นพูดถึงบ่อยๆ คือวิตามิน K2 ค่ะ โดยเฉพาะฟอร์ม MK7 ที่ได้จากพวกนัตโตะเทมเป้อะไรพวกเนี้ยมันไปช่วยเรื่องหลอดเลือดยังไงคะ
ครับ วิตามิน K2 โดยเฉพาะ MK7 เนี่ยสำคัญมากครับ บทบาทหลักๆของมันเลยก็คือ ช่วยนำพาแคลเซียม ให้ไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ ก็คือในกระดูกและฟัน
อ๋อ พาแคลเซียมไปเก็บให้ถูกที่
ใช่ครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้แคลเซียมเนี่ยมันไปเกาะผิดที่ผิดทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือที่ผนังหลอดเลือดของเรา
ค่ะ
การที่มีแคลเซียมไปเกาะที่หลอดเลือด หรือที่เรียกว่า calcified plaque เนี่ย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลอดเลือดมันแข็ง แล้วก็ตีบตันได้
อืม
ดังนั้นการได้รับวิตามิน K2 เพียงพอ ซึ่งข้อมูลแนะนำไว้ประมาณ 300 ไมโครกรัมต่อวันสำหรับ MK7 นะครับ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้โดยตรงเลย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นตำรวจจราจร คอยคุมแคลเซียม ไม่ให้วิ่งไปผิดเลน ไปเกาะผิดที่
ครับผมประมาณนั้นเลยครับ
แล้วอีกตัวที่น่าสนใจคืออาลิซินจากกระเทียม กับบิวทิเรตที่ลำไส้เราสร้างขึ้นสองตัวนี้มันเกี่ยวกันยังไงกับหลอดเลือดคะ
ครับ ตัวอาลิซินเนี่ยเป็นสารสำคัญที่อยู่ในกระเทียมสดนะครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่าอาจจะมีส่วนช่วยลดการเกาะของแคลเซียมที่หลอดเลือดได้เหมือนกัน
อ๋อ กระเทียมก็ช่วยเรื่องแคลเซียมเกาะได้
ครับ ส่วนบูทิเรตเนี่ยเป็นกรดไขมันสายสั้นที่จุลินทรีย์ดีๆ ในลำไส้ของเราสร้างขึ้นมา เวลาที่เรากินใยอาหารชนิดที่หมักได้ หรือ fermentable fiber เข้าไป เช่น ผักบางชนิด หรือพวก resistant starch
ค่ะ
บทบาทของบูทิเรตนี่กว้างขวางมากเลยครับ ทั้งเป็นแหล่งพลังงานให้เซลล์ลำไส้ ช่วยลดการอักเสบ แล้วก็มีข้อมูลที่เชื่อมโยงว่าอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดส่วนปลายตีบได้ด้วย
โห นี่มันเชื่อมโยงสุขภาพลำไส้กับสุขภาพหลอดเลือดเข้าด้วยกันเลยนะคะ น่าสนใจมาก
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีสารอื่น ๆ ที่ช่วยเรื่องลดการอักเสบ ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของปัญหาหลอดเลือดได้เหมือนกัน เช่นพวกโอเมก้า 3 จากปลา หรือ GLA จากน้ำมัน Evening Primrose หรือ Tocotrienols ซึ่งเป็นวิตามิน E รูปแบบหนึ่ง ตัว tocotrienols นี่มีข้อมูลว่าอาจจะช่วยลดค่า CRP หรือค่าการอักเสบได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ค่ะ
และแน่นอนปัจจัยเสี่ยงสำคัญอีกอย่างที่ต้องจัดการควบคู่กันไปก็คือ ภาวะดื้ออินซูลิน เพราะตัวนี้ก็เร่งให้เกิดปัญหาหลอดเลือดได้เช่นกัน
ชัดเจนเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่อง LDL อย่างเดียวแล้ว แต่ต้องดูเรื่องการอักเสบ เรื่องแคลเซียมเกาะ หรือแม้แต่สุขภาพลำไส้ด้วยเชื่อมกันไปหมดเลย ทีนี้มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ข้อมูลก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความเครียดค่ะ โดยเฉพาะความเครียดในช่วงเช้าหลังตื่นนอนเนี่ย มันส่งผลกระทบได้ยังไง แล้วเราพอจะมีวิธีจัดการง่าย ๆ บ้างไหมคะ
ครับ เรื่องความเครียดตอนเช้านี่สำคัญครับ เพราะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียด ที่ปกติจะสูงขึ้นตามธรรมชาติในตอนเช้าเพื่อปลุกเรา แต่ถ้ามันสูงเกินไปหรือสูงนานเกินไปก็ส่งผลเสียได้
ค่ะ แล้วเราจะจัดการมันยังไงดีคะ ข้อมูลมีแนะนำเทคนิคลดเครียดช่วงเช้าไว้หลายอย่างเลย แต่ดูเหมือนหัวใจสำคัญจะอยู่ที่การจัดการฮอร์โมน 2 ตัว คือคอร์ติซอลกับอินซูลิน ไม่ให้มันพุ่งสูงผิดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เช่น การลองเลื่อนมื้อเช้าออกไปหน่อย หรือที่เรียกว่าทำ dry fast คือยังไม่ดื่มไม่กินอะไรเลยสัก 1-2 ชั่วโมงหลังตื่น เพื่อให้ร่างกายได้ใช้ไขมันเก่าก่อน เป็นการพักตับด้วย
ครับ การทำแบบนั้นช่วยให้ระบบคอร์ติซอลค่อยๆ ลดลงตามธรรมชาติ และไม่ไปกระตุ้นอินซูลินแต่เช้าตรู่
แล้วก็มีเรื่องการออกไปรับแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า อันนี้ช่วยปรับนาฬิกาชีวิต
ครับ ช่วยให้สมองตื่นตัว ลดคอร์ติซอลได้เหมือนกัน
แล้วพอถึงเวลาจะกินมื้อแรกจริง ๆ ก็เน้นกินโปรตีนกับไขมันดีไปก่อน พยายามงดหรือลดพวกแป้งน้ำตาลผลไม้หวานๆไปก่อนในมื้อแรก เพื่อไม่ให้อินซูลินมันพุ่งสูงปรี๊ดตั้งแต่ต้นวัน การทำแบบนี้มันช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนโดยรวมเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การเริ่มต้นวันด้วยระดับคอร์ติซอลและอินซูลินที่ค่อนข้างสงบ และสมดุลเนี่ย มันเหมือนเป็นการวางรากฐานที่ดีให้กับระบบเผาผลาญ แล้วก็การทำงานของฮอร์โมนตัวอื่น ๆ ไปตลอดทั้งวันเลยครับ การที่เราหลีกเลี่ยงการกระตุ้นอินซูลินแรง ๆ ในมื้อแรก แล้วก็พยายามจัดการความเครียดในช่วงเช้าให้ดี มันจะช่วยให้ร่างกายอยู่ในโหมดที่เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น แล้วก็ลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลดีต่อสุขภาพหลอดเลือดในระยะยาวด้วยครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้เราได้มุมมองที่แบบว่าลึกขึ้นเยอะเลยนะคะ สรุปหัวใจสำคัญก็คือการดูแลเรื่อง LDL กับสุขภาพหลอดเลือดเนี่ย ต้องมองเป็นภาพรวมจริง ๆ ทั้งเรื่องการเลือกชนิดไขมันให้ถูก คือลด 46 จากสัตว์บกหรือน้ำมันปาล์ม แล้วก็เพิ่มไขมันไม่อิ่มตัวดีๆ เพิ่มสัดส่วนโปรตีนจากพืชที่มีคุณภาพ เพิ่มใยอาหาร แล้วก็ต้องใส่ใจสารอาหารสำคัญอื่น ๆ ด้วย อย่างวิตามิน K2 จากนัตโตะอะลิซินจากกระเทียม โอเมก้า 3
ครับผม
รวมไปถึงการออกกำลังกายที่เหมาะสม แล้วก็การจัดการเรื่องสมดุลฮอร์โมนและความเครียดโดยเฉพาะช่วงเช้าๆ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เป็นแนวทางที่มีข้อมูลวิชาการสนับสนุนค่อนข้างดีเลยครับ แต่ก็ต้องเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า แต่ละคนเรามีการตอบสนองไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ข้อมูลเหล่านี้เป็นแนวทางเบื้องต้นที่ดีมากๆครับ แต่การจะนำไปปรับใช้จริง ก็ควรคำนึงถึงสุขภาพพื้นฐาน ปัจจัยเฉพาะของแต่ละคนด้วย การปรึกษาแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อวางแผนที่มันเหมาะสมกับตัวเราจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำอย่างยิ่งครับ
ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่มันจุดประกายขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คือจากที่เราเห็นความเชื่อมโยงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เลย ระหว่างเรื่องอาหารที่เรากินอย่างบิวทิเรตที่ลำไส้สร้างจากใยอาหารที่เรากินเข้าไป เรื่องการอักเสบในร่างกาย แล้วก็เรื่องการสะสมแคลเซียมในหลอดเลือด มันทำให้อดคิดต่อไปไม่ได้ว่า หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เราหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพลำไส้ของเราให้ดี ให้สมดุล ให้แข็งแรง อาจจะเป็นอีกหนึ่งกุญแจดอกสำคัญที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือเปล่า ในการที่จะป้องกันแล้วก็จัดการกับปัญหาสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ เรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ น่าจะลองไปค้นหาคำตอบกันต่อในอนาคตนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับผม